แม่แม่พ่อพ่อพี่พี่นะคะ น้องๆนะคะจากมูลนิธิพิทักษ์ธรรมคลายทุกข์นะคะที่มามอบ ทั้งทรัพย์นะคะแล้วก็ สิ่งของต่างๆนะคะเสื้อผ้า เท้า นะคะรถจักรยาน แก่นักเรียนโรงเรียนวัดบ้านพราน ขอบคุณทุกท่านในบุญ นี้ ทางโรงเรียนไม่มีสิ่งใดจะตอบแทนท่านนอกจากคำว่าขอบพระคุณจริงๆนะคะและขอให้ทุกท่านประสบกับความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะเจริญนะคะมีโชคมีลาภ ได้รับบุญกุศลในครั้งนี้ทั่วทุกท่านขอขอบพระคุณมากค่ะ
สาธุ
ค่ะแล้วก็ทางโรงเรียนก็อยากให้ตัวแทนนักเรียนนะนอกจากท่านผู้อำนวยการแล้วนะคะก็อยากจะให้ตัวแทนนักเรียนคือท่านประธานนักเรียนนะคะเป็นผู้กล่าวขอบคุณนะคะอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็หนูก็เป็นตัวแทนของโรงเรียนวัดบ้านพรานค่ะหนูก็ขอขอบคุณมูลนิธิ พิทักษ์ธรรมคลายทุกข์ค่ะที่มามอบความสุขเล็กๆน้อยๆให้กับโรงเรียนวัดบ้านพราน แล้วก็ ที่พวกหนูสัญญาว่าจะเอาของที่พวก เอาของมาให้พวกหนูมูลนิธิค่ะเอาของมาพวกหนูหนูสัญญาว่าหนูจะเอาของไปใช้ เอาประโยชน์ค่ะ
ดีมากเลย แม่ก็จะขอบอกกล่าวว่าเรามายังไงไปยังไงนะคะเรามาจากพุทธสถานคลายทุกข์พุทธสถานคลายทุกข์ไทรน้อยนี่เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะคะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมซึ่งเรามีนะคะ ครูบาอาจารย์มีหลวงพ่อเกียรติกิจจาสาโร นะคะเป็นประธานใหญ่ที่ท่านจะนำร่องให้พวกเราได้ปฏิบัติธรรมสร้างบุญบารมีนะคะเสร็จแล้วเราเป็นเป็น สำนักปฏิบัติธรรมเราจะมีผู้ปฏิบัติธรรมถือศีลแปดตลอดทั้งปีไม่มีวันหยุด ขณะนี้ที่มีปฏิบัติธรรมอยู่ประมาณเกือบร้อยชีวิตนะคะมีคนเข้าคนออกวนเวียนกันปฏิบัติธรรมถ้าว่าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณครูนะคะนักเรียนถ้าเคยได้ติดตามเพจของพุทธสถานคลายทุกข์หรือว่า TikTok ก็จะรู้จักแม่วันใช่ไหมคะ ค่ะนะคะเป็นคุณครูหลายท่านที่ได้ชมกันนะคะนี่แหละค่ะคือสิ่งที่เราทำนี่ค่ะคือสิ่งที่หลวงพ่อให้เราได้ถ่ายทอดของทุกอย่างเป็นของที่ทุกท่านเอามาทำบุญเสร็จแล้วหลวงพ่อก็ให้แม่แม่คณะเรานะคะในนามของมูลนิธิพิทักษ์ธรรมคลายทุกข์นำมาแจกจ่ายให้กับลูกๆต่อไปเราไม่ใช่เพิ่งทำนี่คือครั้งแรกเราทำมาตลอดหลายปีแล้วนะคะเราจะแจกจ่ายไปเรื่อยๆเมื่อของเรามีเยอะมากขึ้นเราแทบจะไปทุกเดือนแล้วคุณแม่เนาะนะคะเราแทบจะไปทุกเดือนแล้วของไปแจกจ่ายถ้าคุณครูได้ติดตามในเพจของเราก็จะเห็นว่าเรามีเรามีพิธีกรรมหรือเรามี กิจกรรมเรื่อยๆแสวงบุญก็มีนะคะปฏิบัติธรรมก็มีแล้วก็ทำของมาแจกเด็กๆก็มีนะคะวันนี้นะคะมีความสุขมากและดีใจมากแล้วก็ขอกราบขอบขอบคุณท่านผอนะคะแล้วก็คุณครูที่เมตตาเปิดโอกาสให้พวกเราได้มาสร้างบุญกุศลและก็มีโอกาสได้นำของมามอบให้ลูกชอบชอบไหมลูก ดีใจไหม โอ้ยสาธุได้ยินเสียงแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วนะคะหนึ่งสองสาม อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สัง สาธุสามครั้งค่ะสาธุ สาธุ สาธุ เด็กๆชูของขึ้นมาชัยโยสามครั้ง ชัยโย ชัยโย ชัยโย